กับผมที่นี่ไปแล้วเรื่องของการท่องเที่ยวมั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทราบว่าเล่ๆแล้วประสบความสำเร็จขึ้นนะแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องมาเตือนกันด้วยนะครับโดยนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์นะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าภาคการท่องเที่ยวไทยกาส่งสัญญาณฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับโดยมีการรายงานสถิติการจดทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน
ครับ
2568 ว่ามีจำนวน 3,436 รายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ 14.0 ครับสะท้อนการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวไทยโดยผู้ประกอบการกระจายตัวทั้งในเมืองหลักและก็เมืองท่องเที่ยวทั่วประเทศปันปรือกระตามครับอย่างพบการจัดทริปเชิงพาณิชย์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยไม่มีใบอนุญาต ก็ถือว่าเข้าค่ายผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พ.ศ. 2551 นะครับอันนี้มีโทษปรับสูงสุด 500,000 บาทหรือว่าจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ย้ำให้ผู้ให้บริการทัวร์แล้วก็มัคคุเทศก์นั้นต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นนะครับผม
ครับ ครับประชาชนตรวจสอบข้อมูลบริษัททัวร์หรือว่ามัคคุเทศก์ได้ทางเว็บไซต์นะครับ dot.go.th นะครับพอพฤติกรรมต้องสงสัยก็แจ้งเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวนะครับกรมการท่องเที่ยวเนี่ย024011111นะครับเพื่อร่วมกันสร้างความปลอดภัยในระบบการท่องเที่ยวโอกาสเดียวกันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้เปิดโอกาสให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand หรือเว็บไซต์นะครับเที่ยวไทยคนละครึ่ง .com โดยไม่จำกัดจำนวนผู้สมัครนะครับรับสิทธิ์สูงสุด5สิทธิ์ต่อคนนะครับรวมแล้วว่า500,000สิทธิ์เข้าใช้ระบบนะครับมาก้อนได้ก้อนเมื่อชำระเงินสำเร็จสอบตามข้อมูลเพิ่มเติม 024830963 ครับนะ